ครับผมก็สวีดัสสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพทั่วไทยอีสานเช่นเคยครับวันนี้พามา พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆน้ำตกไหลลำธารของบ้านศาลาน้ำลึกหรือน้ำตก
วัดแสงธรรมใช่ไหม อันนี้วัดแสงธรรมประทีปใช่ป่ะ
อ่า
ใช่ไหม
วัดแสงธรรมพุทธยันโตอะ
วัดแสงธรรม พุทธยันโตเหรอ
คือตรงนี้คือน้ำตกเขาพนมศาสตร์
เอาเอาเอาวัดละเอาเอาวัดแสงธรรม
วัดก็สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์
แสงธรรม
แสงธรรมพุทธยันโต
โอเค วัดแสงธรรมพุทธยันโต
ผมนี่ก็มาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของบ้านศาลาน้ำลึกหรือน้ำตักหรือน้ำตกเขาพนมศาสตร์กันครับผม เป็นน้ำตกของชุมชน
ปรับภูมิทัศน์วันแม่แห่งชาติ
บ้าน
ร่วมด้วยช่วยกันกับ
ศาลาน้ำลึก อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆฮะก็
ชาวตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วัดแสง
มาเที่ยวมาชมกันได้ฮะเรากำลังพัฒนา ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ มีน้ำให้เล่นนะช่วงนี้ บรรยากาศฮะ นี่ฮะรวมแรงร่วมใจผม มีกองทหาร ทหารพรานจิตอาสามาช่วยพัฒนากันครับ เราก็มาพัฒนาชุมชน หรือพัฒนาน้ำตก ปลุกปรับภูมิทัศน์ ให้ น่ามารับชมน่ามาท่องเที่ยวกันครับวันนี้ ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจจาก กรมทหารพราน จิตอาสา ครับผมได้มาช่วยกันพัฒนา แหล่งชุมชนหรือ แหล่งสถานที่ท่องเที่ยว ของบ้านศาลาน้ำลึกหรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือ น้ำตกเขาพนมสาร มาแล้วจะติดใจครับผม เป็นแหล่งธรรมชาติเล็กๆแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ นะ ก็ลองมารับชมกันดู นะฮะ ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา กันนี้ ธรรมชาติสวยงามมากครับวันนี้ มาแล้วจะบอกว่า นี่คืออีกหนึ่งจุดอันซีนที่น่าสนใจครับผม วันนี้เราก็มาช่วยกันพัฒนาชุมชน เออจิตอาสา
มีคันนึงเลย